เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน 2554 ค่ะเราจะเริ่มต้นกันที่สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะคะโดยล่าสุดระดับน้ำในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครก็เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยกรุงเทพมหานครได้สรุปสถานการณ์น้ำในพื้นที่ประจำวันที่ 27 พฤศจิกายนโดยระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงอำเภอบางไทรลดลงจากวานนี้ 6 เซนติเมตร อยู่ที่ระดับ3เมตร17 เซนติเมตรส่วนระดับน้ำสูงสุดวัดได้ที่ปากคลองตลาดอยู่ที่ระดับ2เมตร18 เซนติเมตรโดยในวันนี้น้ำทะเลจะหนุนสูงสุดในเวลา 10 นาฬิกาและในเวลา 18 นาฬิกา 3 นาทีส่วนระดับน้ำที่พื้นที่ย่านดอนเมืองนะคะลดลง 3 เซนติเมตร ในขณะที่ระดับน้ำฝั่งธนบุรีช่วงคลองมหาสวัสดิ์ที่ประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาระดับน้ำลดลง 3 เซนติเมตรระดับน้ำในคลองเปรมประชากรลดลง 2-7 เซนติเมตรคลองบางเขนลดลง 4-7 เซนติเมตรส่วนคลองลาดพร้าวลดลง 4-7 เซนติเมตรคลองแสนแสบระดับน้ำลดลงที่ 1-4 เซนติเมตรส่วนคลองสายหลักในพื้นที่ฝั่งธนบุรี ทางตอนบนคลองควายระดับน้ำทรงตัวค่ะส่วนคลองอื่นๆระดับน้ำลดลง 1-2 เซนติเมตร แต่อย่างไรก็ตามนะคะภาพรวมของสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครในวันนี้ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะในขณะที่สถานการณ์ระดับน้ำที่บริเวณประตูระบายน้ำคลองพระยาสุเรนซึ่งตั้งอยู่บริเวณปากซอยสายไหม 86 พบว่าขณะนี้การเปิดประตูระบายน้ำที่ระดับ1เมตร5เซนติเมตรทำให้ระดับน้ำหน้าประตูและหลังประตูระบายน้ำต่างกันอยู่ที่34เซนติเมตร ในขณะที่บรรยากาศโดยรอบประตูระบายน้ำนะคะยังคงเป็นปกติซึ่งจากการตรวจสอบถนนสายไหมนะคะตั้งแต่สายไหมซอย1ถึง86พบว่ามีน้ำท่วมขังเป็นบางจุดแต่พื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงแห้งค่ะ เจ้าหน้าที่อพปรนะคะซึ่งตั้งจุดให้การช่วยเหลือประชาชนที่บริเวณประตูระบายน้ำคลองพระยาสุเรนกล่าวว่าประชาชนในพื้นที่สายไหมยอมให้กรุงเทพมหานครเปิดประตูระบายน้ำที่ความสูง1เมตร5เซนติเมตรแม้ในบางชุมชนน้ำจะท่วมถึงอกแต่ทางสปภ.จะให้เปิดประตูระบายน้ำคลองพระยาสุเรนที่ความสูง1เมตร50เซนติเมตรชาวบ้านในพื้นที่คงรับไม่ได้เพราะว่าจะจมน้ำรวมทั้งพื้นที่ในเขตคันนายาวมีนบุรีคลองสามวาบางเขนจะได้รับผลกระทบจากการเปิดประตูระบายน้ำครั้งนี้ด้วยค่ะ ส่วนระดับน้ำในพื้นที่เขตดอนเมืองวันนี้นะคะเริ่มลดลงอีก 3 เซนติเมตรแต่ระดับน้ำโดยเฉลี่ยในพื้นที่ยังคงท่วมขังสูงประมาณ 20-45 เซนติเมตร โดยจุดที่ท่วมสูงสุดอยู่ที่ถนนสงประภาประมาณ 45 เซนติเมตรซึ่งเป็นผลมาจากการที่สูบน้ำในพื้นที่คลองเปรมประชากรและคลองรังสิตประยูรศักดิ์ ด้านนายภูมิพัฒน์ดำรงเกียรติศักดิ์นะคะผู้อำนวยการเขตดอนเมืองเปิดเผยว่าระดับน้ำในพื้นที่นั้นลดลงอย่างน่าพอใจค่ะหวังว่าจะสร้างความสุขให้กับชาวดอนเมืองและไม่เป็นเขตสุดท้ายของกรุงเทพมหานครที่น้ำจะแห้งตามที่คาดการไว้ ส่วนชาวบ้านในย่านรามอินทราฝั่งเลขคี่นะคะโดยเฉพาะตั้งแต่ซอย 1 ถึงซอย 39 ที่จะมารวมตัวกันตามนัดหมายในเวลา 9 นาฬิกาเพื่อติดตามการทำงานของกรุงเทพมหานครในการระบายน้ำออกจากพื้นที่ ล่าสุดมีการยกเลิกการเดินทางมารวมตัวกันตามกำหนดการแล้วนะคะซึ่งนายนาวีสุโรพันธ์ชาวบ้านย่านรามอินทราเปิดเผยว่าเป็นเพราะว่าชาวบ้านต่างพอใจที่ทางกรุงเทพมหานครเร่งนำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งเพื่อระบายน้ำตามข้อตกลง โดยในขณะนี้การติดตั้งที่บริเวณซอยรามอินทรา 39 และซอยมยลาบจุดละ 1 เครื่องและในช่วงบ่ายนะคะเจ้าหน้าที่ก็ติดตั้งให้อีก 1 เครื่องจึงทำให้ชาวบ้านนั้นพึงพอใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่และไม่ออกมาชุมนุมปิดถนนค่ะ ในขณะที่ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้แจ้งสำหรับเส้นทางที่ระดับน้ำลดลงสามารถเปิดการจราจรอย่างไม่เป็นทางการเพิ่มเติมอีกหลายเส้นทางค่ะ โดยทางทิศเหนือได้แก่ถนนสุขาภิบาล 5 และถนนวัชรพลเปิดการจราจรตลอดสายแต่มีน้ำท่วมขังเป็นระยะนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ 20 เซนติเมตร ขณะที่ด้านทิศตะวันตก ถนนบรมราชชนนีเปิดการจราจรตามปกติค่ะถึงจุดกลับรถคลองควายใกล้ทางลงคู่ขนานลอยฟ้า ถนนเพชรเกษมนะคะทั้งขาเข้าและขาออกช่วงแยกท่าพระถึงเพชรเกษมซอย 47 และช่วงถนนเพชรเกษม 88 ถึงพุทธมณฑลสาย 4 ถนนบางบอน 1 มีน้ำท่วมเป็นระยะถนนพุทธมณฑลสาย 2 ทั้งขาเข้าและขาออกเปิดการจราจรตลอดสายค่ะ ส่วนถนนอุทยานนะคะถนนสวนผักถนนทุ่งมังกรถนนพัฒนาการบางแคแม้ว่าจะเปิดการจราจรตลอดสายแต่ยังมีน้ำท่วมขังเป็นระยะความสูงอยู่ที่ประมาณ 10-20 เซนติเมตร ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มได้สรุปรายงานสถานการณ์สาธารณภัย สถานการณ์ปัจจุบันยังคงมีพื้นที่ที่ประสบอุทกภัย ประเทศไทยตอนบน 16 จังหวัดค่ะ จำนวน 116 อำเภอ 924 ตำบลประกอบไปด้วย จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรสาคร สมุทรปราการ ร้อยเอ็ด ฉะเชิงเทรา และนครนายก ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 1,879,000 5,224 ครัวเรือน เสียชีวิตแล้วจำนวน 615 ราย สูญหาย 3 รายค่ะ ส่วนสถานการณ์ปัจจุบันนะคะยังคงมีพื้นที่ประสบอุทกภัย ภาคใต้ 4 จังหวัด 20 อำเภอ 79 ตำบล ประกอบไปด้วยจังหวัดพัทลุง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และตรัง ได้รับความเดือดร้อน 31,377 ครัวเรือน โดยกรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปมีฝนฟ้าคะนองกระจาย ส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือในระยะนี้ค่ะ ส่วนบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะคะกับมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นในบางพื้นที่ที่บริเวณยอดดอยของภาคเหนือค่ะ ในช่วงระยะ 1-2 วันนี้ส่วนทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วน ในส่วนของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานียังคงมีน้ำท่วมสูง 1 เมตรนะคะเนื่องจากไม่สามารถระบายน้ำลงสู่ทะเลสาบได้ทัน เพราะภาวะน้ำทะเลหนุนและทำให้น้ำท่วมขังนานกว่า 1 สัปดาห์ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวถูกน้ำท่วมซ้ำซากทุกปีค่ะและเคยเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องหามาตรการรองรับหรือช่วยเหลือชาวบ้านรวมทั้งการจัดหาที่อยู่ใหม่ให้กับชาวบ้าน ในขณะที่จังหวัดนราธิวาสระดับน้ำหลายพื้นที่ลดลงสู่ภาวะปกติแล้วส่วนชาวบ้านพื้นที่ริมคลองสุไหงโกลกยังอาศัยอยู่ที่ศูนย์อพยพเนื่องจากว่าระดับน้ำลดลงเพียงเล็กน้อยนะคะและยังท่วมสูง 1 เมตรเพราะว่าการระบายน้ำลงคลองสุไหงโกลกทำได้ล่าช้าแต่ถ้าหากว่าไม่มีฝนตกอีกนะคะคาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ในเร็ววันนี้ค่ะ และหลังจากที่ได้เกิดฝนตกหนักมาหลายวันนะคะในพื้นที่จังหวัดยะลาส่งผลให้เกิดปัญหาอุทกภัยโดยศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มจังหวัดยะลาก็ได้รายงานสรุปสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่พบว่ามีพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วม 5 อำเภอประกอบไปด้วยอำเภอเมืองอำเภอรามันอำเภอบันนังสตาอำเภอยะหาและอำเภอทานโต มีพื้นที่ประสบเหตุ 38 ตำบล 122 หมู่บ้านราษฎรเสียชีวิต 2 รายค่ะ ศูนย์ดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตสำรวจความคิดเห็นจากประชาชนทั่วประเทศเรื่องที่สุดของน้ำท่วมใหญ่กับการเมืองไทยเพื่อสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนนะคะ ข้อแรกจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่มีผลดีต่อการเมืองไทยอย่างไรอันดับที่ 1 ค่ะทำให้เกิดความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันในการช่วยเหลือและแก้ปัญหาน้ำท่วมอยู่ที่ร้อยละ 49 อันดับที่ 2 ได้เห็นถึงความตั้งใจและบทบาทหน้าที่ในการทำงานจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และเป็นข้อมูลการประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่ร้อยละ 32.82 อันดับที่ 3 เป็นการกระตุ้นให้ภาครัฐเร่งหาแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างจริงจังร้อยละ 13.69 ค่ะ และจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่มีผล ต่อการเมืองไทยคือ อันดับ 1 ภาพลักษณ์ทางการเมืองในสายตาของชาวต่างชาติและนักลงทุนแย่ลงร้อยละ 47.88 อันดับที่2นะคะแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งที่มาจากความคิดเห็นในการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ไม่ตรงกันร้อยละ 29.64 และอันดับที่ 3 ค่ะการทำงานของรัฐบาลยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรและประชาชนขาดความเชื่อมั่นร้อยละ 22.48 นักการเมืองไทยที่ประชาชนประทับใจในการช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาน้ำท่วมมากที่สุดอันดับที่ 1 ยิ่งลักษณ์ชินวัตรร้อยละ 39.20 อันดับที่ 2 อภิสิทธิ์เวชชาชีวะร้อยละ 25.87 อันดับที่ 3 หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรร้อยละ 21.33 และอันดับที่ 4 ค่ะนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ร้อยละ 13.60 ส่วนเรื่องที่ดีใจมากที่สุดนะคะคือความมีน้ำใจของคนไทยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ที่ร้อยละ 79.04 คนในชุมชนมีความสามัคคีห่วงใยดูแลกันมากขึ้นร้อยละ 12.50 และการได้รับถุงยังชีพจากสื่อมวลชนเอกชนและภาครัฐร้อยละ 8.46 ค่ะ ส่วนเรื่องที่เสียใจมากที่สุดก็คือบ้านเรือนทรัพย์สินและที่ดินทำกินเสียหายร้อยละ 48.07 ไม่มีที่อยู่อาศัยครอบครัวไปกันคนละทิศละทางร้อยละ 29.80 และการทะเลาะกันของประชาชนและประชาชนกับเจ้าหน้าที่ร้อยละ 22.13 ข้อถามที่ว่าใครทำงานที่ทำงานช่วยเหลือดีที่สุดร้อยละ 56.17 ระบุว่าทหาร ส่วนสื่อมวลชนนะคะร้อยละ 26.29 และคนไทยทุกคนร้อยละ 17.54 ค่ะ ใครที่ทำงานช่วยเหลือบกพร่องที่สุดสปภ.ได้ไปร้อยละ 51.03 หน่วยงานภาครัฐร้อยละ 25.27 และสสรวมถึงนักการเมืองท้องถิ่นร้อยละ 23.70 ค่ะ น้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้ควรโทษใครมากที่สุด ประชาชนส่วนใหญ่ระบุว่ามนุษย์และการตัดไม้ทำลายป่าร้อยละ 38.13 เป็นเรื่องของภัยธรรมชาติที่ยากแก่การควบคุมร้อยละ 31.25 และหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะการบริหารจัดการน้ำและการให้ข้อมูลร้อยละ 30.62 บทเรียนที่ดีที่สุดที่ได้รับน้ำท่วมใหญ่ ควรจะมีการเตรียมความพร้อมและการวางแผนรองรับที่ดีร้อยละ 49.58 เมื่อเกิดภาวะวิกฤตคนไทยจะไม่ทอดทิ้งกันร้อยละ 30.04 และคนไทยควรให้ความสำคัญดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะร้อยละ 20.38 ค่ะ ซึ่งนี่ก็คือสถานการณ์ภาพรวมที่เกิดขึ้นในรอบวันนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก